เล่นเกมกันใบ้คำหนังละครเพลงค่ะ โอวันน้อยออกแบ่งทีมกันแล้วนะคะ
ค่ะ
พลอยออกแบบแล้วก็คุณยายอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็วิโอเลตวอเทียปิงปองแล้วก็เจนนี่
ค่ะ ทีมเดียวกัน
อยู่ทีมเดียวกันกติกาในนี้จะมีชื่อหนังละครหรือเพลงแล้วแต่ก็คือใบโดยห้ามออกเสียง
เพลง ค่ะ
หนัง
ค่ะ
ละคร
ละคร
เพลงกี่พยางค์ก็บอกเขาไปสมมติมีทั้งหมด32พยางค์
เพลง ก็โอ้โห
สมมติมีไป7พยางค์7พยางค์พยางค์ที่2แล้วก็ใบไปทีละพยางค์
จะไปพยางค์ที่สอง โอเค
ถ้าทายได้แล้วว่าอะไรก็ตะโกนตอบมาเลย
ได้เลย
นะคะแข่งกันมีเวลา1นาที 3ข้อใครทำเวลารวมน้อยสุด
ค่ะ
โอ้ my
ก็ชนะไป
ใครแพ้เอ่ยกูหนึ่ง
อ่ะงั้นเราเริ่มก่อนเนาะทีมคุณยายเริ่มก่อน
อ่ะก็ได้เลยค่ะ
จุน
เอาอัน
มา
ใหญ่เริ่ม
ไหนดีอันเธอเอาอันไหนดี
เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่ได้
เบอร์สี่ ก็คือ
ยากไหมจุนใหญ่
คอยระดับมันขนาดไหน
มี10ให้เท่าไหร่
ให้10
เฮ้ย เฮ้ยขอโทษ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
นะ
หนัง7 พยางค์
7
พยางค์ที่7นะ
7พยางค์ที่7ใหญ่
กว้าง
กว้าง เส้นยาว
ยาว
ยาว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 
ยาว
3
3รักรักจากมีผล
อ๋อ จะ
รักเลยวะ
รักอะไรที่หนังที่มันสั้นแล้วรักฉันยาวอ่ะ
อ๋อ
พูดออกมาพูดออกมามีประโยคที่ถูกแล้วค่ะ
ไอ ที่ อะไรอันแรกคืออ่านอันแรกคืออะไรไอ
ลูกทีมไม่ช่วยนะคะตอนนี้ลูกทีมไม่ช่วยนะคะ
พยางค์แรกฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว คิดเอ้ยรักฉันยาวอะไรอ่ะ
มีคำว่ารักฉัน
ฉัน หนังว่าสั้น
มี
ยาวอ่ะ
แล้วรักฉันยาวอ่ะอันเนี้
ครับว่าฉันยาว
ช่วยมีคำว่ารักฉัน
ยอะไรอ่ะ
มีค่ะ
ยาว
รักสัญยาว
มีค่ะ
ออกแบบจำให้ได้หน่อย
มีสั้น
ออกแบบต้องช่วยนะคะออกแบบต้องช่วยนะคะ
โอ้ ย
มีสั้น
ความจำสั้นความจำสั้นแต่รักฉันยาว
ชอบมากยายเนี่ยก็คือไม่รู้จริงๆพยายามส่วนยายเนี่ยก็คือแบบ
ไป ไปเรื่อยๆ
ไม่รู้เลย
อะไรอะอะไรอะไร
ไม่น้องนึกอยู่
ความจำสั้นแต่รักฉันยาว
ใช้เวลาไปทั้งหมด45
ทำ
วินาที
Not bad not bad not bad
วีวีพวกฉันตอบเก่งมากเลยนะ
วิ โอวอ
อยู่ที่เธอใบ้แล้วแหละ
โอเคได้
ยายเจนนี่เขาเก่งจริง
เฮ้ยไม่มีปิงปอง
เอาเลขไหนเอาเลขไหน
number one
7ไปเลย
เจอ่าโอเค
อุ้ยตื่นเต้นอะ ยังไง หน้ามึงตายยากมาก
เอา กบหลุด
หน้ามึงหลุดนะ
เลยอะ โอเคพร้อมนะพร้อมนะจับเวลา
พร้อม ยากอันนี้ยาก
หนังห้าพยางค์
อ่ะฮะ
พยางค์ไหน พยางค์ที่สองฟ้าฟ้า
เพลงที่สองฟ้า ฝนตกขึ้นฟ้า
ไม่ใช่
เฮ้ยรู้แล้ว
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ฟ้าดิน
ดีดินมีคำว่าดิน
ฟ้าดินช่วยฟ้าดินสลาย
ฟ้าชั่วฟ้าดินสลาย
ไวมาก เก่งอ่ะ
มือเมื่อกี้อีกนิดนึงอ่ะกูจะร้องเพลงเชียร์แล้วอ่ะเทวดาลงมาเชียร์1 2 1 2 3แล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
14 วิ
14 วินาที
เก่งมาก
แต่ยังสรุปไม่ได้นะเพราะครั้งที่แล้วก็อย่างนี้แหละแล้วก็พ่าย
ใช่
ตอนนี้ทีมวีโอนำไป14 ต่อ 45
45 ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนตำแหน่ง
เอาอันไหนดีคะให้ออกแบบเลือกไหม
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์ 2
เบอร์ 2
ฉันอ่านได้ เฮ้ย
มันคือหนังหรือมันคือละครหรือมันเพลงแม
พ่ร้อมอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามเอายัง
ไปค่ะ
จับเวลา
อีละคร
ละครละคร
กี่พยางค์คะ
สามพยางค์
อุ้ยทำนั้นเองเหรอ
พยางค์ที่หนึ่ง
โอ้โห
สร้อยแขน
นาฬิกา สี
มือ
เฮ้ยอย่าพูดดิอย่าพูด
ทองทอง
เอาเหรอทอง
ทองทองทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้า
เนี่ยกูรู้แล้วเนี่ย ตอนรายการถูกต้อง
ยายเก่งมาก
เร็วมาก
ยังไม่ทันคิดอะไรเลย
แต่ว่าพูดอ่ะ
อ่ะพูดออกมา เราไม่ได้พูดอะไรเลยแค่บอกสี
ตอน on air ก็คือตัดเสียงดูดเสียงไม่เป็นไร
บ วกไปเลย5 วิเป็นการปรับ
อะไรนะ
บวก5 วิเป็นการปรับ
ไอเนี่ยเป็นคนเล่นเกมแล้วต้องชนะจริง
มันเป็นคนแบบนี้
จริง
มันเป็นคนแบบนี้
อุ้ยเร็วมาก16 วินาที
ตอนนี้เป็น 51-14
ต่อไป บ้านนี้บ้านนี้
ทีมเธอใครมา
รอบสองยังไงฉันก่อนไหม
ใครจะบายบาย
อ่ะพี่เจนนี่ก่อน
เธอปิดท้ายนะ
บายบายเลยอ่ะ
เลย
วีวิมา
วีมา วีเลือกจ้า1 3 5 6 8
เอาหนึ่งไปเลย
Number one ไปเลย มา
มา
อุ๊ย ที่สุด
พร้อมเลยเหรอ เริ่ม กี่พยางค์อ๋อเพลง 4 พยางค์
เพลงเพลงเพลง สี่พยางค์
พยางค์ที่3กับ4โนลา
ราม
เปิดใจโนลา โนลา พยางค์ที่ 2นม
นมนม
โนบาโนลา
เพลงอะไร
โอ้ยขอโทษ
เก่งมากเก่งมาก
มันอยู่ในหัวแต่มันไม่รู้ว่าอะไรมาคำแรก
เก่งมากอ่ะเก่งมากอ่ะ
ไม่
ก่อนนะ
นี่ออกแบบอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักอ่ะ
เฉลยคือโนบราโนลาดิวิวกัลยาณี
ใครอ่ะ
16 วินาทีอุ้ยตายแล้ว
ชนกันอยู่ชนกันอยู่
คุณภาพคุณภาพ
ตอนนี้คือ61-30อยู่นะ
อุ้ยตายแล้ว
อ่ะเอาเลขอะไรดี
อุ๊ย
เอาเลข 8
เธอต้อง ห้ามเกิน 29
เลขแปดเลขแปด
โอ้โห29แพ้ไปเถอะ
ใช่
ไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นก่อน
มันจะมี
ที่เราบอกเราจะมาชนะไม่ใช่หรอ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
ได้ไหม
พร้อมแล้ว1 นาทีไปค่ะ
จับเวลา
เพลง
เพลง
กี่พยางค์
5 พยางค์
พยางค์ไหนดี
พยางค์ที่เท่าไหร่
ทางที่
2พยางค์ที่2 โทร
ฟัง โทร ไม่รับสายอะไรวะหมุน
หมุน กลับ
กลับ
กลับนี่พยางค์เท่าไหร่ ว่างแล้วช่วยโทรกลับเหรอ จริงเหรอ
ว่างแล้วช่วยโทรกลับ
นี่ยังไม่ทันเลยอ่ะแต่รู้ว่าทั้งเทือกนั้นน่ะ
เธอโทรพยางค์4นะไม่ใช่พยางค์2ฉันงงฉันถึงกันต้องหยิบพยางค์2ถึงกันต้องไปหยิบ
แต่ถือว่าใช้ได้21 วินาที
82 ต่อ 30 เพราะงั้นต้องทำให้ได้น้อยกว่า 52 เท่านั้น
52 วินาที
สบายสบายป้าสบาย
หรืออาจจะทายไม่ได้เลยก็ได้ใครจะไปรู้
พี่จ้า3 5 หรือ 6จ้า
โดนละครซะหน่อยสิ
6จ้ะ
โดนละครสักหน่อย
โดนละครซะหน่อยสิ
5 วินาทีให้เลย โอเค
อ่ะพร้อมไหม
พร้อม
1 นาทีจับเวลาค่ะ
หนัง
หนังกี่พยางค์7 พยางค์ รถไฟรถไฟ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
เขาได้แต่อันง่ายอ่ะเขาได้แต่อันง่ายอ่ะ
ให้อีกคู่หนึ่งมาล่าให้อีกคำหนึ่งมาล่า
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าฉันว่าให้ออกแบบใบนะแล้วพวกเรา
พวกเรา
ห้าคนลุมแกงโฮก ใช่ดีกว่า
ได้เลยแม่เอาเลขอะไรเอาเลขอะไรเอาเลขอะไร
นี่เลข3
เลข3เลข3
จะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นอะไรเนี่ย
ลุมแกงโฮก
ใช่
โอเค
มาพร้อ
โอเคเอาละมาช่วยกันลุม
พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเป็นอะไรคะเป็น
เพลง
ใจ
กี่พยางค์สามพยางค์
พยางค์ไหน
วิ่ง
ขยันไม่
พยางค์ไหน
เดิน
พยางค์สองเดินพยางค์สองเดิน
เดินอะไรวะถนน
คนเดินถนน
ถนนสี่ไม่ใช่
สี่พยางค์
นะโอเคเนาะคุณดูมันนะ
ถนนคือหนึ่งคำไงถนนคือหนึ่งคำ
นั่งเลย
ถนนคือหนึ่งคำมันเราไม่ได้บอกว่าพยางค์ไง
อ่ะสุดท้ายล่ะสุดท้ายล่ะ
ยายเล่นมา
แกงโฮเลยแกงโฮ
แกงโฮยายสี
อุ้ยตายละ
ทำไมมันยาวล่ะ
โอเค
เริ่ม ละคร
ละครหน่อย
กี่พยางค์คะ
เมื่อกี้ก็นับนะ
6 พยางค์เมื่อกี้ก็นับ
พยางค์ที่หนึ่ง
สี่
กับสี่
สี่หัวใจแห่งภูเขา
ทำไมเก่งจัง
พี่เลยจะบอกสี่กุมารหาง
สี่ยอดกุมาร
ไม่นี่จะบอกว่าสี่กุมารหันก้า
มีละครเรื่องนั้นด้วยเหรอ สี่กุมาร
อุ้ยอันนี้วัดพื้นเลยนะ อันนี้คือตื่นมาดูจากวงนะ
สามเสียงสามเสียงซึ่งเช่นเคยเมื่อกี้จนเฉลยไปแล้วออกแบบก็คือ
หา
สี่หัวใจ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมของเจนนี่ปิงปองแล้วก็วีโอวอลชนะไป นะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากอ่ะสักคนหนึ่งบอกหน่อยว่า One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ เราน่าจะไปดูควรจะไปดูเพราะอะไรจ๊ะ
เราควรจะไปดู One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่จะทำให้คุณแบบ เป็น emotional roller coaster มาก คือแบบขึ้นรถไฟเหาะทางอารมณ์ แล้วก็จะได้พบกับความคิดถึงความหลัง มันเป็นหนังที่มนุษย์มาก ๆ แล้วทุกคนจะรู้สึกไปกับหนังและเต็มอิ่มมาก ๆ แน่นอนค่ะ ฝากไปดูในโรงด้วย
ทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะวิเลตวอเทียน้องออกแบบชุติมนต์แล้วก็
แม่พลอย หอวัง
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
<laughs>